สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ YouTube แตกตื่นวิ่งออกมานะคะ เพราะ อะไรนะคะ บางอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ร้านผักบุ้งเหินฟ้านะคะ โอ้โห วืดนะคะ เดี๋ยวถ่ายพวกโอ้โห ว้าว <laughs> เราจะได้กินผักบุ้งไฟแดงแล้วนะคะ เหินฟ้านะคะ โอ้โห ควันกุ๊บเมื่อกี้นี้ ถ่ายไม่ได้เลยในคนอยู่ด้านบนนะคะ พวกเราอยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ จะรับได้หรือเปล่า ถ้าเป็นสาปานนี่หก ใครมาพิษณุโลกไม่ได้ดูถือว่าอดนะคะ ค่ะ ถ้าใครไม่อยากอดก็ดูคลิปของสาวปานนะคะ ค่ะ
ตั้งแล้ว เอาไปแล้วไปแล้ว
เยมนะจอ <laughs> เอาไปแล้วจิโก อย่าลุกนะ
ครับผม
<laughs> หยอกหยอกข้างบนพร้อมไหมครับ โอเค ชิกกะแลก โอ้โห จะโยนถึงไหมเนี่ย
ยูทูบเบอร์พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ อย่ารบกวนสมาธิเขา หันหลังให้นะคะ โอ้ ว้าว สุดยอดเลย เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยแม่นมากเลยนะคะ ค่ะ เอาค่ะจานนี้ใครจะกิน <laughs> เอาไปให้ลุงนะคะซ้อมเสิร์ฟลุงนะคะ ค่ะ
ถ้าผมรับต้องเอา4 จานครับผม ได้กินจานหนึ่งอีก3 จานไม่ได้กิน
หกใส่หน้าด้วยเลย <laughs> พวกเราทำเนี่ย ค่ะ นี่นะคะ ค่ะเชิญด้านในค่ะ ค่ะไปะเราจะไปเสิร์ฟไข่นะคะ ไปเสิร์ฟลุงหรือเปล่านะคะ ไปกันค่ะ นี่นะคะ เราก็พร้อมที่จะเข้าไปนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูผักบุ้งเหินฟ้านะคะ สมคำล่ำลือจริงๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ สมคำล่ำลือจริงๆเลยนะคะ ค่ะ เป๊ะๆไม่พลาดเลยนะคะ ค่ะ จานนี้นะคะ
จานเหินฟ้านี่เอาให้ลุงเลย
ใช่ใช่พี่จิโก้ให้ลุงชิม จิโก้เสิร์ฟลุงเลย ใช่เหินฟ้าลอยฟ้าเลย
จานเดียวก็พอครับผม จานเหินฟ้า
ใช่ไม่หกเลยนะ ฝีมือจริงๆเลย
หยอกครับหยอกฝีมือ
นี่ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ร้อนๆนะคะ
นี่ไงน้องคนนี้ หนูเอาทีละรอบลูกเพราะว่าจะได้ไปถ่าย นะคะ
ค่อยโยนใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูก เดี๋ยวจะไปโยนตอนไหนจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าสัก5
ค่ะ
นาที
นี่นะคะ ผักบุ้งเหินฟ้านะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะที่ข้างในนะคะก็รอ มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินทางมาจากไหนกันเนี่ย
<laughs> หยอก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 แล้วนะคะ ค่ะ ร้านนะคะที่เรามานะคะ ค่ะ นี่ลุงป้านะคะ ลุงป้าก็อยู่ทางนู้นนะคะ นู่นนะคะเตรียมที่จะขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถนะคะหลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะคะ ค่ะ แม่นกน้อยนะคะมาแล้วนะคะ ค่ะ ทีมงานลุงช่างนะคะก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะโรงแรมแบบหรูมากเลยนะคะค่ะนี่นะคะ ค่ะ ก็
นี่เขามีใส่กระเป๋า ใส่เลยไม่ต้องถือ
ไม่ต้องถือนะคะมีพนักงาน โอ้พนักงานโรงแรมนะคะมาต้อนรับแบบอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ โอ้โห ชั้น9ถึง13นะ
ฮะ
ชั้น9ถึง13
9 ถึง 13
ไปเลยนะคะ ลุงช่างก็มาถึงแล้วนะคะ ค่ะ ไปตามหาแอชิดเหรอทางโน้นน่ะ โน่นขอความช่วยเหลือแล้ว นี่นะคะ ชิดตะโกนอยู่โวกโวกนะ โอเคนะคะ ก็ นี่ลุงป้าก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะถ้าในโรงแรมนะคะ ก็แบบดีมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ค่ะ ก็ อ้าวลุงพันธุ์เข้าไปแล้วนะคะ ทางโน้นก็พี่ชิดนะคะ พี่ชิดนะคะ อยู่ด้านในนะคะ ค่ะ นี่ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่ที่มีให้นะคะ ก็มาถึงพิษณุโลกแล้วนะคะ มาถึงพิษณุโลกแล้วนะคะ ค่ะ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวปานก็จะขออนุญาตนะคะ จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะไลน์หน้าค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ที่มีให้ค่ะ ขอสวัสดีค่ะ